บรรยากาศรอบบ้านพี่น้อง จะออกมาสูบอากาศ เทิงบันได เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นจั่งซี้ ก็สิออกไปในเมือง พี่น้องเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศ ไป วันอาทิตย์ ส่วนมากคนก็สิอยู่ในบ้านละหลาย บ่ายๆ พู้นแหล้วก็สิพากันออกย่าง ในเมืองในหยังจ้ะพี่น้อง ปิดประตูไว้จ้ะ บ่ปิดลมมันเข้า ลมหนาว โอ้ย ต้องอุ่นไว้พี่น้อง หนาวอยู่เด้ออากาศ กราบสวัสดีเด้อจ้า พี่น้องชาวไทย ชาวฝรั่ง ชาว สปป.ลาว ยุมแดง โลกปานพร กราบงามๆ สวัสดีอยู่ข้างนอกเด้อจ้า เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ ร่ำรวย ร่ำรวย เอามาตาก ตั้งแต่คริสต์มาสพี่น้อง ก็ยังงามอยู่ เอามาตากลมแหน่จักหน่อย เดี๋ยวค่อยเก็บไปไว้ในบ้านเนาะจ้ะเนาะ ทักทายวันหยุดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สูบเอาอากาศทักทายอยู่หลังบ้าน ซี้ล่ะจ้ะ คุยกับหมู่ว่างหั้น เฮ็ดจั่งใดเฮา คิดฮอดบ้านกันเพิ่นว่า อยากกลับไปอยู่บ้านเด้ ว่าซั่นว่า กลับไปอยู่ประเทศไทยเนาะเอื้อย ว่าซั่น บอกทนเอาซะก่อนนี่ล่ะ เดี๋ยวได้เวลาก็สิได้ไปดอก อยู่นี่มันเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันเงียบมันเหงาล่ะ คิดว่าอยู่บ้านเฮายังมีหลากหลายได้เฮ็ดอาชีพเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่ก็เฮ็ดหยังต้องระวัง บ่คือบ้านเฮาแล้ว ตั้งหม้อก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวขายได้สบาย เพราะค่าใช้จ่ายมันบ่หยุดเนาะจ้ะเนาะ มีมาเรื่อยๆ ได้คุยกัน ก็พอได้ระบายล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ คุยกันนะ หาแต่เงิน อยู่นี่ก็ ที่ว่าเงินมันมีค่าเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ อยู่ประเทศนี้เนาะ เงินมีค่าแต่ว่าก็จั่งว่าล่ะเฮ็ดหยังบ่ได้ง่ายๆพี่น้องอันใดก็ต้องแจ้งภาษีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างไปคุยกันอยู่ในบ้านพี่น้องหนาวป้าหนาวมาต่อในห้อง <coughs> รับแขกดีกว่าเนาะจ้ะเนาะหนาวพี่น้องนั่นละบรรยากาศให้เห็นนั่นล่ะจ้ะคิดว่าบ่หนาวหนาวเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ป้าต้องใส่เนี่ยอยู่ในบ้านต้องใส่แบบนี้เลยจ้ะหน้าหนาวนี่สิเฮ็ดให้กระดูกหนาวเจ็บปวดนะพี่น้องกระดูกเจ็บปวดผู้ใดเคยผ่าก็สิปวดแผลนะพี่น้องปวดแผลหม่องผ่าเด้อหน้าหนาวเนี่ยนั่นล่ะ <coughs> เช้าก็ได้คุยนำหมู่เนาะนำหมู่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ประเทศไทยเฮาสร้างบ้านไว้หรือว่าต้องมีหนี้มีสินต้องจ่าย ธกสธกส. <coughs> บ่อยากรบกวนสามีก็ต้องเฮ็ดงานหาส่งเองนะพี่น้องบ่ว่าสิประกันเฮ็ดประกันหยังไว้อยู่บ้านอยู่ประเทศไทยเฮาเฮาก็ต้องรับผิดชอบเองสิไปเพิงสามีทีเดียวนะมันเป็นไปบ่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าสามีก็รับผิดชอบในครอบครัวมากมายหลายอย่างเพราะฝรั่งเนาะส่วนมากก็สิเป็นเงินเดือนพี่น้องเงินเดือนก็จำกัดเฉพาะที่โตคนเดียวสันมีเมียหรือว่าแต่งงานมีครอบครัวมานี่ก็สิเพิ่มรายได้ขึ้นมาอีกสันเมียบ่มีรายได้เนาะก็ต้องหาเฮ็ดจอบเฮ็ดหยังไปสันเปิดร้านนวดสันสิเว้าถึงพี่น้องไปเป็นลูกน้องเพิ่นดีกว่าสันเฮาบ่อยากรับผิดชอบบ่อยากรับผิดชอบก็นั่นล่ะไปเป็นคนนวดก็ดีตัดปัญหาบ่ต้องมาเสียค่าอันนั้นค่านี่ตามมาทีหลังพี่น้องอยู่นี่บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังพี่น้องเอ้ยกระดงกระดาษต้องพร้อมส่วนมากต่างประเทศนี่อีหยังก็ขึ้นอยู่กับภาษีเบิดพี่น้องอยู่บ้านเฮายังรีแลกซ์ซิกแซกได้นะพี่น้องอยู่นี่บ่ได้เลยจ้ะตามทุกบาททุกสตางค์ส่วนมากก็สิเฮ็ดงานได้ก็สิไปอยู่หม้องนั้นเบิดละหม้องภาษีเบิดพี่น้องคุ้มบ่บ่คุ้มดอกจ้ะเพียงแต่ว่าได้หมุนเอาง่ายๆเพียงแต่ว่าได้หมุนนี่ล่ะต้นเดือนมาก็เริ่มต้นกันใหม่อีก2มื้อนี่ก็แน่นอนสิ้นเดือนแล้วป้าก็สิเอาเงินไปเข้าบัญชีร้านบัญชีร้านกับบัญชีส่วนตัวต้องแยกกันเอามาปนกันบ่ได้พี่น้อง ก็ได้ค่าภาษีแล้วป้าก็ว่าไป ผ่อนได้บ่ บ่ได้พี่น้อง ถามคนเฮ็ดภาษีแล้วว่าบ่ได้ว่าซั่นว่า บ่ได้ก็มีแต่จ่ายเลย มันแม่นอยู่บ่ อันนี้บ่เคลียร์ปานใดนะพี่น้อง บ่เคลียร์ปานใด แต่ว่าคนเฮ็ดภาษีบอกผ่อนบ่ได้ว่าซั่นว่า ซั่นคนเอาเงินซอยเหลือตอนที่ช่วงที่เกิดอันนั้นน่ะนะ เขาก็ต้องเพิ่มมาอีก เฮาต้องจ่ายเขาคืนนะพี่น้อง บ่แม่นได้มาซื่อๆเด้อ เงินซอยเหลือต้องจ่ายเขานะจ๊ะ ต้องคืนเพิ่นจ้ะ คล้ายๆกับเอาเงินเพิ่นมาหมุนซะก่อน ช่วงเวลาปีนี้ล่ะพี่น้องก็ได้คืนนั่นเด้ เพราะว่าป้าเอาเงินซอยเหลือเนาะ นั่นล่ะ เขาก็บวกมานำ ก็เงินอันนั้นล่ะ ก็เงินเสียภาษี แล้วก็เงินที่เฮาขอเงินซอยเหลือช่วงเวลานั้น ก็บวกกันไปพี่น้อง รวมกัน มันก็เลยหลาย ซั่นผู้ใดบ่เอาก็โอเค บ่เป็นหยัง ก็ได้เสียภาษีอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เฮ็ดอิหยังอยู่ต่างประเทศพี่น้อง เสียเบิด เพียงแต่ว่าเฮาได้หมุนเงิน หมุนเงิน ใช้เงิน กินเงินอันใดที่เฮาอันนี้นะพี่น้อง เท่านั้นน่ะ ได้เงินมาหมุน ได้เงินสดมาหมุนจั่งซี้นะ มาเว้าสู่กันฟัง มาเว้าสู่กันฟัง คุยกับหมู่มื้อเช้า เพราะว่าทางเมืองไทยเฮาต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะเนาะ มันบ่เบิดง่ายๆ ไผสร้างบ้านไว้ก็ต้องส่งงวด ไผมีหนี้ ธ.ก.ส. ก็ต้องส่ง สิเฮ็ดอันใดก็แล้วแต่นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ภาระหน้าที่ของที่เป็นเมียฝรั่งมาดามที่มาอยู่นี่ ก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่หม่องนี้กันไป เป็นของเฮาเองนะ สามีเพิ่นก็สิซอยเหลือใน ได้แหน่ แต่ว่าบ่ทุกอย่างพี่น้อง เว้าแล้ว รวมๆแล้วก็ซอยๆกันไปนะพี่น้องนะ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็ได้มาเว้าเรื่องจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ได้ระบาย ได้คุย ได้เว้า ถามสารทุกข์สุขดิบกัน ชีวิตที่อยู่ในต่างประเทศ เว้าสู่กันฟัง มีอันใด เธอมีอันใด เจ้ามีอันใด <laughs> มีภาระอันใดต้องใช้จ่ายอยู่เมืองไทยเฮาแต่ละเดือน คือหน้าที่ เรียกว่าหน้าที่นะพี่น้อง มันบ่เบิดง่ายๆเนาะ เทิงดอกเทิงหยังก็รวมๆกันไป นั่นละ แต่ละคนก็บ่คือกันพี่น้อง มาเว้าสู่กันฟังจั่งใด ป้าอำพรกราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า จั่งใดก็คือเก่าล่ะจ้ะ ตามไปเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดป้าอำพรกราบขอบคุณหลายๆ แล้วก็บ๊ายบายเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า